อ่ะถือกัน
พี่ทำอะไร
หมาไง รับหมา ผมต้อง
มาดามผู้มีขายาวเขาบอก
ไวเขาออกเลยไหม เอามา อุ้ยอ้วนนะเนี่ย พี่เพิ่งอาบน้ำเสร็จลูก
เข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูก โอเคโอเคโอเค
ระวังขา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอเค โอ้โห
พิมพ์อย่าไปนะพิมพ์
ตัวน้องใหญ่มากคืออารมณ์แบบ สามตัวก็เต็มสามตัวสามตัวยังไม่ได้เลยได้แค่สองตัว ไปไป เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอเค เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งขี่กัน
พิมพ์ใส่ก่อนนะพิมพ์พิมพ์ใส่ พิมพ์มันนี่ก่อน
เฮ้ยมันจะร้อนไหมพี่พีท
มันไม่ล้มหรอก
สองตัวนะคะ
พี่จุ่มปิดประตูก่อนมันเห่าดังมาก
เดี๋ยวไปที่ก่อนพิมพ์มา ไอพิมพ์
อยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อน
พิมพ์มันม้วนออกได้
โอ้ยแก้วเมื่อไหร่จะผอมลง
เอาไปสามตัวไหมคะ
ได้แค่สามครับเอาตัวเล็กก่อนนะ
เอาแบร์ไป เอาแบร์ดีกว่าพี่ดีไปไหมคุณบุ๋ม
แบ
ฮะ
พี่ดีเอาไปบ้างหรือไม่ต้อง
แบ
เอาไงอาบเองพรุ่งนี้ไหมล่ะ
พี่ดีเอาพี่ดีไม่ต้องหรอกตัวเล็กนิดเดียว
ระวังแบขี้นะ
ก่อนอย่าเอาอย่าไปไหนอ้วน
พี่จะจับไปไหมล่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ
ให้พี่จุ๋มเฝ้าแล้วพี่พีจับกรงข้างหลังไปไหมล่ะ
ฮะ ใคร
ใครจะจับไป
เดี๋ยวพี่ไปได้คุณพีอยู่นี่ก็ได้
พี่พีเฝ้าหมาได้ไหม
ได้เอาตัวเล็กไปด้วยอีกตัวไหมครับ
ไม่ได้แล้ว
อ้วนไปอ้วนไปอ้วน โอ๊ยเดี๋ยว
โอ้ยมันโผล่หัวออกมา
พี่พีอย่ายืนให้มันเห่าเด
เลยนะครับ
อย่ายืนให้มันเห่า พี่พีทอะ ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวมาเอาหมาไปแป๊บนึงเดี๋ยวมันต้องมีสมาธิขับหน่อย
โอ้มันต้องเหลืออีดำกับปานอีกแล้วก็แก้ว
รถมันสตาร์ทไม่ติดนะ
รู้แล้วคุณหมอ
พอแล้วจับไปแล้ว
นี่มันมากินคุณบุ๋ม
<laughs>
ดูดิ
พี่พีทอยากให้หมาเห่า
แล้วจะทำไงไม่ให้หมาเห่าในเมื่อยืนอยู่ตรงนี้
บอกมันว่าอย่าเห่า
ฮะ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  อ่านน้ำมาเลย
พี่อุ่นรถสตาร์ทไม่ติด
อย่าเห่าแม่บอกอย่าเห่า อย่าเห่านะคะ
อยู่ไร
ฝากพี่พีทเลย
อะไรพี่อุ่น ที่เราดูไลฟ์อยู่
กุญแจรถ อยู่ไหนนะ
อยู่ นี่อยู่นี่ครับเอากุญแจไปเลย อุ้ยซิ่งแล้ว ซิ่งซิ่ง ไปแล้ว ปู่เจนไม่มา ปู่เจนไม่ได้มาช่วยครับ ในอีก10 นาทีต่อจากนี้เราต้องอยู่ด้วยกันนะ เพิ่งอาบน้ำเสร็จ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้งงเลย ตัวเล็ก เอาไปอาบหน้าบ้านครับหน้าบ้านมีคลินิก ดูนี่ดูนี่ แก้ว แก้ว <laughs> กอง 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 เต็มไปด้วยหญ้า แล้วนี่คือนี่แก้วนะครับ อ้วนจนโดดไม่ไหวแล้ว <laughs> ลูกลำไยครับแต่ว่าแก้วนั้นไม่ใช่ลูกลำไย แก้วเป็นแบบ น้องมาพร้อมกันแต่ว่า น้องตัวใหญ่มาก เดี๋ยวกันนะ แป๊บหนึ่งครับ ขอเข้าบ้านก่อน โอ้ย คืนนี้เดี๋ยวน้องอาบน้ำจะได้เอามาปล่อยเล่นในบ้านเละแน่นอนเลย เหงื่อออกแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะครับทุกคนผัวไปเลยไม่รู้ พี่นนท์มาครับมีคนคิดถึงพี่นนท์เหรอนี่ <laughs> พอคนไม่อยู่มันไปหาเพื่อนมันนะ แก้วลูก <laughs> เดอะแก๊งทั้งสาม ไม่พิมพ์มุดไม่ได้ครับอ๋อพิมพ์เก็บไปแล้วพิมพ์เก็บไปแล้วฮะ แก้วมันโดดไม่ไหว ตลกมากอยู่หน้าบ้าน เดี๋ยวนั้นคนมันเข้าตาแบบนึง เดี๋ยวรอบนี้เราจะขับสกูตเตอร์ตามเขาไป เพราะว่าเอาไป6ตัว มาแล้วกลับมาแล้ว ใช่ห้ามให้หมาเห่าเดี๋ยวถูกดุ มาเดี๋ยว พี่จุ๋มอยู่ตรงนั้นแหละครับ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง อย่ากระโดดนะ ตั้น ไป อย่ามึงกระโดด
กอง
เอา
เข้าไปหรอก มันเก็บ เข้าไปหรอก โอ๊ยเข้าไม่ได้พี่
ไม่พี่จุ๋มต้องเอาขาลงไปก่อนสองข้าง ไม่เอาข้างบนนะง่ายกว่าเอาขาลงไปก่อน สองข้างขาหลังใช่ครับ
ระวังเอาขาลง
อยากลองขี่ไปบ้างไหม
ไม่เดี๋ยวขี่ของเขาตาม
หนักมากออกไปเนี่ยสองตัวนั้นนะเอาไปบ้านพี่พีท
ไปไหมนะ
หนึ่งสองสาม
เลยน่ะ สีดำสองตัว
โอ้ยหนักมาก
เอาไหมคะ
พี่พีท
ฮะ
เอาไหม
สีดำสองตัวไปกัดกับคนอื่นอ่ะพี่พีทต้องรับผิดชอบแล้วล่ะ
วิถ้าไป ดีดี
ดีๆไม่ไป
อ้าว น้องไม่มีสิทธิ์ได้ไปเอาน้องกลับไปในห้องเหรอ
อีกคนเตียวลงไป ลงไปลง
เดี๋ยวค่อยเอากลับห้องปล่อยมันก่อนแป๊บนึงพี่พีทจะขับตามไปเหรอ
ได้เดี๋ยวจะไปข้างนอก
แป๊บนึงนะคุณบุ๋มเพิ่งตั้งหลักก่อน
พี่พีทปล่อยสีดำออกมาได้ไหม ปล่อยตัวดำออกมาได้ไหมจะได้ไม่เห่า
ไม่เห่าถ้าเราหนีมันก็ไม่เห่าหรอก
มันจะได้ขี้ก่อน
เมื่อกี้มันก็ไม่เห่า
ไม่มันขี่แล้วมันไม่เป็นไรหรอก
ทุกคน เดี๋ยวเราจะขับตามออกไปรอแป๊บหนึ่งนะ เขาไปละ ไปด้วยกันไหมแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง ล้างมือก่อน เพิ่งอาบน้ำเมื่อกี้ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับ มา ชุบ มันจะเวียนหัวหน่อยนะนี่ เรามีอันนี้ จริงๆถือเหมือนเบามันหนักนะตั้ง20 โลนะ อุ้ย อย่าลืมใส่พื้นหลังเหรอครับ ไม่กบยังไม่กลับมา ใส่พื้นหลังใส่พื้นหลัง อย่างนี้เนาะ ใช่ไหมอะ พื้นหลัง มาอันนี้เรียกพื้นหลังยังไม่รู้ครับ <laughs> ชุบ มา พร้อม เดี๋ยวกันให้กันเราก็กางอันนี้ก่อน ทุกคนอาจจะงงว่าทำอะไรกัน กำลังจะขี่สกูตเตอร์ไปข้างนอกครับ อ้าวกลับมาแล้ว อะไรนะ ฮะ เขา กลับมาแล้ว เขากลับมาแล้ว แย่มาก เราเป็นพวกเตรียมตัวเยอะครับ พี่คิวผมกำลังจะออกไปทุกคนกลับมาแล้วคืออะไรอ่ะ
อะไรนะ อีกรอบนึงค่ะรอบสุดท้ายพอดีเลยค่ะคุณพีท
ว้าว เรายังทันเรายังทัน เดี๋ยวเราเอา อันนี้ไปฝากไว้บนรถเขาก่อน อันนั้นน่าจะถือยาก เอาสวัสดีครับ บูเจนมาแล้ว
เห็นสตาร์ทไม่ติดไงก็เลยส่งเข้ามา
ใช่สตาร์ทไม่ติด
ไม่แบตมันหมดมันไม่ได้วิ่งเลยไง
เอาเหรอฮะ
เหนื่อยมากไรเดอร์บุ๋มไม่ไหวละ
เดี๋ยวนี้ยิงนะ
ไม่รับโทรศัพท์เหรอฮะ
ไม่รับโทรศัพท์ไม่ว่า
โทรศัพท์อยู่ในบ้านคุณเจน
ไม่ทักมาในไลน์
พี่พีขอ
ยังไม่อ่านเลย
เหรอพี่พีเอากระเป๋าให้ได้ไหม
ขนาดมีคนอื่นบอกปูเจนเข้ามาปูเจนเข้ามาตั้งห้า
ไม่เห็น
โอ้ยิง ยิง ยิงมาก
แอบดูไลฟ์เป็นไรอ่ะ
ยิงมาก เนี่ยเห็นไหมขนาดดูในไลน์ปุ๊บรีบส่งรถมาช่วยด่วนเลยเนี่ยกู้ภัย
ไม่ออกไปลูก
มัวแต่รีวิวสกูตเตอร์ ฉันเหลือเชื่อมากพีทมัวแต่รีวิวสกูตเตอร์
คะ
วิ่งไปไหนอีกไหม
เดี๋ยวค่อยวิ่งตอนไปรับทีเดียว
พี่อุ่นมารับมาได้ไหมคะ
ฮะ
คุณจัดเก้าอี้ดี
เขาใส่ได้เหรอ หนูเองก็ได้อะทำไงอะ
ตั้งเก้าอี้
เดี๋ยว หนูเอง
พี่ ปิดแอร์หมา
ปานคะ
โอ้ยพี่
ปานเข้าไปลูก ไปเที่ยวไปเที่ยว โอ้ยใหญ่มาก อุ้ยลูก ดีๆเดี๋ยวไม่ถึงไม่ไหวเอาเข้าไป นี่คือขี้เห่าสุดๆ
อ่ะ
เก่งมากเหงื่อแตกเหมือนกันทั้งหมดทุกคน
เฮ้ยน้องสาว วัน
ลูกสาวไม่ไหวหมาสองตัวนี้น่ะ
นี้ไปเที่ยวไหนคะ
ไม่สะดวกลูกดกมากตอนนี้ยังไม่อยากมีลูกเพิ่ม
ฮะ มีแฟนหรือยังเนี่ยอยู่แถวนี้เหรอ ฮะ
หยุดดิ จะหยุดกี่โมง
มีแฟน หรือยังเอ้ยยิ้มยิ้ม แอบชอบเหรอคะ
คุณนั่นแหละ
แอบชอบเหรอคะ
ตอนรับหมาไปรับกลับมาด้วยนะ หมาไปรับกลับมาด้วยนะ ไป
ผมต้องไปกับพีทเราต้องทำอะไรด้วยกัน
คุณเป็นคน เก็บหมากับคุณจุ๋มสองคนภาระนี้มันตกที่คุณสองคนค่ะไม่ใช่คุณแก้ม
คุณแก้มไปกันค่ะ
ไปกันยังไงเอ่ยหมายังไม่ได้ เฮ้ยอย่าเห่าได้ไหม ร้อนมาก จริงๆก็ไปได้อยู่นะไม่ต้องจับกรงก็ไปได้แล้วเนี่ย จริงๆกรงไม่ต้องจับก็ไปได้แล้วเนี่ย ฮะ
รับของก่อน ไป เราจะเข้ามาเลยใช่ปะ
ไม่รู้ทำไมอ่ะ
เขาจะมาส่งของพี่
ฝากพี่อุ่นดิ
เหรอ
อะไรอ่ะเท่าไหร่
จ่ายตังค์ เดี๋ยวเอาตังค์
เฮ้ย สองตัวเนี้ยพี่พีท
น่ารักจัง
อย่าไปแหย่มัน
แล้วเห็นพี่ทำอะไรยัง
พี่อย่าไปแบบไปจ้องมันแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยมันแบบ ดำ
บุ้มอย่าไปจ้องมัน
ไอ้อ้วนเอ้ยไม่ใช่ปาน พี่อุ่นไปไหนล่ะไม่รู้ บอกพี่เขายังเมื่อกี้ เอา
บอกให้เขาส่งหน้าหมู่บ้านเนี่ย บอกให้เขาส่ง
แต่เขาจะด่าเปล่า เอาเงินใส่ไว้ในตู้ดิ
ทำมึน
พี่จุ๋มเอาใส่ไว้ในตู้จดหมายดิ
เอาเหรอมันมีตังทอนนี่มันทอนไหม
เท่าไหร่
1,000 กว่าบาทรองเท้า1,700
พันเท่าไหร่อ่ะ
1,700
ทวนเหรอ เฮ้ยหยุดเอา ยัง เฮ้ย
1,700เท่าไหร่นะ
มีไม่ถึงอ่ะ1 2 3 4มี4เอง
ไม่เป็นไรให้เขาเอาตังค์ทอนไว้ในตู้
เขาไม่มีตังค์ทอนให้อ่ะสิ